สรุปรายงานภาวะเศรษฐกิจการคลังจังหวัดสุรินทร์ประจำเดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ภาวะเศรษฐกิจจังหวัดสุรินทร์มีสัญญาณบ่งชี้ว่าขยายตัวร้อยละ ศูนย์จุดสอง เมื่อเทียบกับเดือนเดียวกันของปีที่แล้ว ซึ่งมีรายละเอียดดังนี้ ด้านอุปทานการผลิตขยายตัวร้อยละ ห้าจุดหนึ่ง จากดัชนีปริมาณผลผลิตภาคเกษตรขยายตัวร้อยละ เก้าจุดเก้า เป็นผลมาจากปริมาณยูคาลิปตัส ปริมาณมันสำปะหลัง และจำนวนอาชญาบัตรสุกรที่ขยายตัวร้อยละ หนึ่งหมื่นสามพันจุดศูนย์ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าจุดสอง และ สามสิบแปดจุดศูนย์ ตามลำดับ โดยปริมาณยูคาลิปตัสขยายตัวจากผลผลิตที่ครบระยะเวลาปลูก ทำให้ตัดขายได้ในช่วงเดือนนี้ ปริมาณมันสำปะหลังขยายตัวจากราคารับซื้อมันสำปะหลังที่มีราคาสูง และมีตลาดรองรับแน่นอน จึงจูงใจให้เกษตรกรทำการเพาะปลูกมากขึ้น และจำนวนอาชญาบัตรสุกรขยายตัวจากความต้องการบริโภคของประชาชนที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ขณะที่ดัชนีผลผลิตภาคอุตสาหกรรมหดตัวร้อยละลบ ศูนย์จุดเจ็ด เป็นผลมาจากปริมาณแร่หินบะซอลต์ ปริมาณการใช้ไฟฟ้าอุตสาหกรรม และจำนวนทุนจดทะเบียนของอุตสาหกรรม ที่หดตัวร้อยละลบ สี่จุดสี่ ลบ สองจุดศูนย์ และลบ หนึ่งจุดสอง ตามลำดับ โดยความต้องการหินบะซอลต์เพื่อใช้ในโครงการภาครัฐลดลง เนื่องจากเป็นช่วงที่พระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ยังไม่ประกาศใช้ ทำให้ยังไม่สามารถดำเนินโครงการก่อสร้างในพื้นที่ได้อย่างเต็มที่ ประกอบกับอัตราดอกเบี้ยขาขึ้น ส่งผลให้ผู้ประกอบการตัดสินใจชะลอการลงทุนออกไปก่อน และดัชนีผลผลิตภาคบริการหดตัวร้อยละลบ ศูนย์จุดหก เป็นผลมาจากปริมาณการใช้ไฟฟ้ากิจการโรงแรม ภาษีมูลค่าเพิ่มหมวดโรงแรมภัตตาคาร และยอดขายของห้างสรรพสินค้าที่หดตัวร้อยละลบ เจ็ดจุดเจ็ด ลบ หกจุดแปด และลบ สองจุดแปด โดยปริมาณการใช้ไฟฟ้ากิจการโรงแรม และภาษีมูลค่าเพิ่มหมวดโรงแรมภัตตาคารลดลง จากการที่นักท่องเที่ยวได้ปรับเปลี่ยนรูปแบบการท่องเที่ยว เป็นรูปแบบแคมปิ้งมากขึ้น ไม่ได้เข้าพักโรงแรมเหมือนเช่นเคยนอกจากนี้การที่ยอดขายของห้างสรรพสินค้าลดลง เป็นผลมาจากปัญหาหนี้ครัวเรือนที่อยู่ในระดับสูง ส่งผลให้กำลังซื้อของประชาชนลดลง ด้านอุปสงค์การใช้จ่ายพบว่าหดตัวร้อยละลบ หกจุดหนึ่ง โดยดัชนีการลงทุนภาคเอกชนหดตัวร้อยละลบ แปดจุดสอง ผลจากดัชนีรถยนต์เพื่อการพาณิชย์จดทะเบียนใหม่ และสินเชื่อเพื่อการลงทุนที่หดตัวร้อยละลบ เก้าสิบหกจุดสาม และลบ เจ็ดจุดเก้า เนื่องจากอัตราดอกเบี้ยอยู่ในช่วงขาขึ้น ทำให้ต้นทุนในการกู้ยืมมาลงทุนเพิ่มขึ้น ทั้งเพื่อการบริหารกิจการและซื้อรถยนต์มาใช้ในกิจการ ดัชนีการค้าชายแดนหดตัวร้อยละลบ เจ็ดจุดห้า โดยดัชนีมูลค่าการส่งออกลดลง หนึ่งร้อยสามจุดเก้า ล้านบาท หดตัวร้อยละลบ ยี่สิบสองจุดหก ขณะที่ดัชนีมูลค่าการนำเข้าเพิ่มขึ้น หกสิบจุดศูนย์ ล้านบาท ขยายตัวร้อยละ สี่สิบหกจุดห้า ขณะที่ดัชนีรายจ่ายภาครัฐ เฉพาะงบประมาณปีปัจจุบัน รวมจ่ายตรงเงินเดือน ขยายตัวร้อยละ สิบสองจุดหนึ่ง โดยดัชนีรายจ่ายประจำเบิกจ่ายเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยเก้าสิบหกจุดสี่ ล้านบาท ขยายตัวร้อยละ สิ หกจุดเจ็ด ขณะที่ดัชนีรายจ่ายลงทุนเบิกจ่ายลดลง เจ็ดสิบสองจุดศูนย์ ล้านบาท หดตัวร้อยละลบ หกสิบสองจุดหนึ่ง และดัชนีการบริโภคภาคเอกชนขยายตัวร้อยละ สี่จุดหก ผลจากดัชนีจำนวนรถจักรยานยนต์จดทะเบียนใหม่ และภาษีมูลค่าเพิ่มหมวดขายส่งขายปลีกขยายตัวร้อยละ สิบหกจุดแปด และ สิบเอ็ดจุดสาม ตามลำดับ โดยจำนวนรถจักรยานยนต์จดทะเบียนใหม่เพิ่มขึ้นจากการเติบโตของธุรกิจ เดลิเวอรี่ ทั้งการส่งสินค้าทั่วไปและอาหาร โดยเฉพาะฟู้ดเดลิเวอรี่ที่มีการใช้รถจักรยานยนต์เป็นหลักในการให้บริการ ภาษีมูลค่าเพิ่มหมวดขายส่งขายปลีกขยายตัวเป็นผลจากมาตรการลดค่าครองชีพและมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของภาครัฐ เสถียรภาพเศรษฐกิจพบว่าอัตราเงินเฟ้อทั่วไปหดตัวร้อยละลบ ศูนย์จุดเจ็ด ด้านการจ้างแรงงานหดตัวร้อยละลบ ห้าจุดเก้า ด้านภาวะการคลังพบว่าผลการเบิกจ่ายเงินงบประมาณมียอดรวม แปดร้อยสิบสามจุดศูนย์ ล้านบาท เบิกจ่ายเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยสามสิบสามจุดเจ็ด ล้านบาท ขยายตัวร้อยละ สิบเก้าจุดเจ็ด โดยงบประมาณรายจ่ายประจำเบิกจ่ายเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยแปดสิบเก้าจุดห้า ล้านบาท ขยายตัวร้อยละ ห้าสิบสามจุดเก้า ขณะที่งบประมาณรายจ่ายลงทุนเบิกจ่ายลดลง เจ็ดสิบสองจุดศูนย์ ล้านบาท หดตัวร้อยละลบ หกสิบสองจุดหนึ่ง ด้านการจัดเก็บรายได้มีจำนวนทั้งสิ้น สามสิบเก้าจุดสอง ล้านบาท จัดเก็บเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดแปด ล้านบาท ขยายตัวร้อยละ สองจุดหนึ่ง โดยมีรายได้นำส่งคลัง สามสิบแปดจุดเจ็ด ล้านบาท เพิ่มขึ้น หนึ่งจุดหก ล้านบาท ขยายตัวร้อยละ สี่จุดหนึ่ง สำหรับดุลการคลังจังหวัดสุรินทร์ขาดดุลทั้งสิ้น ลบ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบสี่จุดสาม ล้านบาท